ไหนได้อะไรมาอีก
ได้อะไรมาอีก เก๋ๆนะ
แค่ของเล่นเหรอลูก ฮะ ไหนดูซิคืออะไรนะ พี่หมอบอกว่ายังไงบ้างพี่หมออะ
พี่หมอกินนมให้กูหน่อยฮะ
หืม พี่หมอบอกว่ายังไงนะ
เชียร์
พี่หมอฉีดยา
ว่าค่อย เอาปาก ไฟผูกไหมไม่ไฟผูก
ฮะฟันผุไหมใช่ป่ะ
อืม เฮีย
ฟันผุไหมไม่ฟันผุ
ดื่มดื่มดื่ม
ถามสีด้วยเปล่าพี่หมอถามสีด้วยไหม พี่กูตอบได้ทุกสีป่ะ
อืม
โอ้เก่งมากอะ อึ๊บ อ้าวดึง โอ้แท้แด
แท น
คืออะไรเอ่ยแท้แด
คืออะไรเอ่ย จะเรือ
แท้แด
จะเรือ
ฮะ
จะเรือ
จรวดมาจากไหน
อ้าวจะเรือใช่จักรยานใช่หน่อย
โอ้ เท่อะ
เอ้ย
อะไรอะ
นี่อะไรอ่ะ
อ๋อ โอ้โหพี่มนุษย์ต่างดาว ใช่ไหม ใช่เนี่ยเนี่ยพี่มนุษย์ต่างดาวเนี่ย
พี่มารู้แต่ตา ปลาด้วย
โอ้เป็นปลาด้วยดูดูดูโอ้โห มีสติกเกอร์มาให้แปะด้วย โอ้โหยังเท่อะเหมือนมากอะ
ปลาก่อนไหม ปลาก่อน
ประกอบ ใครจะประกอบ
เก๋
<laughs> ใครจะประกอบนะ
เก๋
โอเคเก๋ประกอบให้ก่อนประกอบต้องมีให้กำลังใจก่อนป่ะ
เนี่ย
อ่ะจุ๊บแก้มกันก่อน ชื่นใจ
อุ้ย
โห ว้าวอันเบอร์เริ่มมา
ปลาเริ่มเลย มาเปิดประตูได้ไหม
ไหนดูซิดูซิเปิดประตูได้ไหม
เปิดประตูกันเลย
ไหนลองดูซิ
เห็นไหม
โอ้มันเท่มากอะโอ้ มีคนอยู่ข้างในด้วย
ไหนอะ
ใช่ไหมอันนี้ใช่คนไหม
เนี่ยไม่ใช่คน
เป็นอะไรอ่ะ
เป็น อะไรไม่รู้เหมือนกันนะ
เอ้า โอ้โหเรามาเล่นจรวดกันดีกว่านะ
เก๋ไอ้ปีไม่ได้อะ
ลองปิดดิไหนลองปิดดิ
เอ้ย
โอ้โหปิดอย่างดัง
ปีอย่าตามมา
อ้าวอะไรอีกอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ โอเคให้ดู นี่ อะไร นี่อะไร อืออ๋อ อืออ๋อ อือ อี นี่อะไร
ไหนดูสิ
ได้สาขาก่อนไหม
มันต้องใส่ถ่านไหมล่ะ
ได้สาขา
มันต้องใส่ถ่านเหรอ โอ้ใช่ ต้องใส่ถ่านด้วยทุกคนดูสิ เนี่ย
กูได้ป้อมอีแล้วอ่ะ
เล่นอะไรนะ
ป้อมอี
Pop It
เสร็จตามมา
ไหนลองบีบที่ดังไง บีบ บีบใส่กล้องสิ อ้าว ขยุ่มไปซะแล้ว โอ้ ต้องบีบทีละอันดิ นี่วิธีการเล่น Pop It มันต้องบีบทีละน้อยๆอย่างนี้นี่ เดี๋ยวทำให้ดูนะ ดูนี่ บีบอย่างนี้นี่นี่
ไปก่อนมันหน่อยครับ
นี
ไปก่อน่ให้หน่อยครับ
นี่ นี่ <laughs> อาชิว
นี่อะไร
มีคนจามแฮะ
อีโกเจ้า
ใครเป็นคนจาม
กู
กูเป็นคนจามเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ ต่ออย่างนั้นน่ะ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมนะ โอ้ ต่อเองได้ด้วยเหรอลูก
ตัวเอได้
มันต่อยังไงนะดูสิ
แบบนี้ นี่
อ๋อ เหมือนในรูปเลยหรือเปล่า นี่ ใช่ไหม
เค
ในรูปเป็นยังไงไหนดูสิ นี่เลยทุกคนในรูปเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวพี่กู๊ดกำลังจะพยายามต่อให้ด้วยนะ ต่อเองด้วย ว้าว แจ๋วเลย
แจ่มเลยใช่ไหม
ใช่แจ๋วเลย แจ๋วเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
เออ
โอ้โห พี่กูรู้จักวิธีการต่อด้วยอ่ะ
เก็บต่อนะคะเก็บก่อนนี้
อ้าว ไหนนะ
เนี่ยอะไร
อ่าเดี๋ยวแป๊บ
เออต้องฝากทาก่อนไหม
ไหนละใส่ถ่านตรงไหนชี้สิ
ตัวนี้
อ๋อ ใส่ถ่านตรงนั้นเหรอ
เดี๋ยวเอาถังหน่อยครับ
อะไรนะครับ
เอาถังตัวไหน หาทาก่อนข้อต่อเก๋
หาถ่านก่อนแล้วค่อยต่อ
ใช่
โอเค
โอ้ เก๋หาถ่ายให้กูหน่อยครับ
เล่นแบบไม่ใส่ถ่านก่อนได้ไหม ต่อ
เงา
ต่อเป็นอันนี้ก่อน เดี๋ยวต้องไปหาซื้อถ่านก่อน
เงา
เดี๋ยวต้องสั่งถ่าน สั่งถ่านแป๊บนึงประกอบก่อนได้ไหมครับ
มา
โอเคไหม
แม่ นี่เก๋ครับ
ครับ
แล้วก็ให้กูหน่อย
ไหนประกอบยังไงนะครับ
คนอยู่หรือใครมา
เดี๋ยวเอาคนใส่ทีหลังนะนี่ เดี๋ยวเก็บประกอบตรงนี้ให้ก่อน จรวดอยู่ท่าไหนนะ อ๋อ จรวดอยู่ท่านี้ เอาที่หางจรวดก็มีไอ้นั่นนี่ มีฐานนี่ใช่ไหม ฐานไฟอ่ะ อ๋อ
ถักไฟ
นี่ฐานไฟใส่อย่างนี้ไง นี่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 
ลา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 
ใช่ไหมอ่ะใส่ฐานนี้เข้าไปก่อนเนี่ย
ใช่
ฐานไฟอ่ะ ช่วงพี่กู๊ดกำลังขมักเขม้นในการประกอบนะ โอ้
นี่
ดูดีมากเลยครับ ว้าว
ก็อยู่ข้างนอกด้วย
โอเค
คนใจหลวงอยู่ข้างใน
ใช่ คนจะอยู่จะอยู่ข้างในนะ
แล้วนี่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 มันก็มีอะไรตัวนี่
ไหน มันเป็นเปลวไฟใช่ไหมอ่ะ
มาเปลวไฟอ่ะ จีบเปลวเปลวบัด คือไปเลย ชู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  ชู ชูชูชู ชู
ไหนดูสิ
ชู ชู
ใส่ฐานจรวดก่อน
อะไร เย้
<laughs>
อืม
คืออะไรอ่ะ ชึบนี่ใส่เข้าไป
เอ๊ะ
โอเค
เอ๊ะจะได้แล้ว
จะได้แล้วเหรอ ว้าว นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องใส่ถ่านก่อนหรือเปล่าเนี่ย
นี่ก็ขอถ่ายก่อน
ใช่ เดี๋ยวเก๋ว่าอันนี้ต้องใส่ถ่านก่อนนะครับลูก ถึงจะไอ้นั่นได้
แต่ไม่ไป
โอ้ อุ๊ย ตรงนี้มีคนด้วยอะทุกคน
ว่ะ
นี่ มีคนเข้าไปอยู่ได้ด้วย ว้า มีคนเข้ามา มีคนเข้ามาอยู่ได้ด้วยเห็นไหม
เห็นสิ
อ๋อ สองคนเลยอะ
ใช่สองคนเลยอ่ะ
โอเค เท่จังเลย
เอาอันนี้ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้น
โอ้ บินขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ ตรงนี้ใส่
ใช่
ใส่อันนี้ได้ด้วยทุกคน เห็นเปล่านี่
หรอ
นี่ แล้วก็เอาคนใส่ตรงนี้ได้
อันนี้
เนี่ย คนเข้าไปอยู่ในนี้ได้
อ๋ออันนี้
แต่ต้องอยู่เป็นท่านั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ เอาคนเข้าไปนั่งอยู่ได้นี่
ป้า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 
เดี๋ยว คนเข้าไปอยู่ยังไงเนี่ย อีกคนจะอยู่ยังไงอ่ะ อันนี้อยู่
ป้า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 กูเหนื่อยใส่เอง
คนต้องอยู่ท่าไหนอ่ะ สกุไลหน่อย ว้า ได้ทานมาแล้วทุกคน ว้าว แม่บอกว่าของแถมไม่มีจรวด
อืม
แม่อำหนูใช่ไหม
ใช่
ฮะ
ใช่แม่อำหนู
แม่อำหนู แย่จังเลย แม่อำ อำกู๊ดทำไมนะ
แม่เตื้อ
อะไรนะ
แม่ตื้อแม่ซื้อจะหลวให้กูกูกูงงเงี้ย แม่บอกว่าอยู่นี่เลยลูก
<laughs> หมดกัน ฮะ รู้กันหมดแล้ว
นี่อะไร
ไอ้แหมนี่กำลังจะใส่
อ่ะ
อันนี้เอาออกยังไงนะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ แข็งมาก อุ้ย
หาเลย
เดี๋ยวนะ อึ๊บ อ้าว ฐานใส่ไม่ได้อ่ะ
ถ้าถ่ายได้อ่ะ
ต้องเป็นฐานก้อนเล็กอ่ะ
เงาอ่ะ
ฐานก้อนเล็กครับ ต้องใช้ฐานก้อนเล็กอ่ะ
เงาของ
ก้อนใหญ่ใส่ไม่ได
ไม่อยากสัตว์ด้วย
้ ไปบอกแม่สิ แม่ครับ ก้อนใหญ่ใส่ไม่ได้ครับ
อืม ยากจังเลย อืม เออ จะเล่นไหมเนี่ย จะเล่นไหมเนี่ยไปก่อนไม่ได้เลยอ่ะ
อ่ะ ช่วงนี้ช่วงที่รอถ่าน แล้วเผอิญอีแม่เอามาให้ดู พี่กุ๊กมีกี่อัน
หนึ่งอัน
สอง
สองสามอัน
สองอัน นี่ เดี๋ยวรอถ่านก่อนนะ เมื่อกี้แม่บ่นนิดหน่อย พี่กู๊ดเอาของเล่นที่ของเป็นของที่ยังไม่ได้แกะมาเล่น เลยโดนอีแม่บ่นนิดหน่อย ไม่นิดหน่อย โดนบ่นซะยกใหญ่เลยทุกคน เศร้าเลย
ไม่กดไม่กดเดี๋ยวหัก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กู๊ดจะทำอะไร
พี่กู๊ด
เก็บของ
อ๋อ จะเก็บของเหรอ โอเค จะเล่นอันนู้นใช่ไหม โอเค
แล้วถ่ายก่อน
แกะ แกะก่อน เดี๋ยวต้องแกะก่อน งั้นเดี๋ยวเก๋ต้องแกะอันนี้ใส่ให้ใหม่ก่อนครับ แล้วเก็บเข้าไปในกล่องเหมือนเดิม โอเคไหม โอเคไหมครับ
โอเคครับเนาะ
ว้าว นี่พี่กู๊ดเป็นคนซ่อมเองได้ด้วยนะ เราต้องเก็บอันนึงก่อนใช่ไหม จะได้มีเหลือเล่นอีกอันนึงใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
โอเค สงสัยพายุจะเข้าแล้วทุกคน เสียงลมข้างนอกแรงมากอะ เห็นป่ะพี่กู๊ดได้ยินเสียงลมป่ะ
เห็นครับ
โอ้ลมแรงมากอะ ไหนขันน็อตเสร็จหรือยัง อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลย
เออ นี่อะไรอ่ะ
เนี่ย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  อันเนี้ยเนี่ยน็อตอันเนี้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
น็อตอีกอันหนึ่งที่กูเจออะ
อันเนี้ย
ไม่ใช่ อันนี้สิ เนี่ย
ตัวไหนอ่ะ ตัวไหนอ่ะ
รูนี้ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ยตรงรูเนี่ยเห็นไหม เอ้ยเอ้ย เอ้า สกุไลท์อยู่ไหน
อยู่นี่
โอ้ยขันได้ด้วยมือน้อยๆอ่ะ เอาหมุนเข้าค่อยๆหมุน เป็นช่างก็ได้นะ วันนี้คุณหมอชมหรือเปล่าพี่หมออ่ะ พี่หมอชมว่ายังไง
เจ้าสี
จำสีได้ แถมร้องเพลงได้ด้วยใช่ไหม ใช่ โอ้สุดยอดไปเลย อุ๊ย ขันเข้าแล้วอ่ะ เก่งจังเลยอ่ะ โอ้โห หน้าอ้วนเก่งจังเลยอ่ะ ขันเข้าได้เรียบร้อย เอ้า อันนั้นอะไรอ่ะ อ่ะเก็บถอดต้องถอดก่อนไหมลูก ต้องถอดก่อนไหม อึ๊บ ถอดก่อนถอดก่อน
อะไรว่า
ถอดสันละ เอ๊ะมันอยู่ในกล่องแค่นี้เหรอเมื่อกี้
เงี้ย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  เงี้ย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  เปิดประตู ให้นี่ โอ้ย
เจ็บป่ะ
เจ็บ ว่ะ
เรียบร้อย ยังไงนะเดี๋ยวยายทำยังไงถึงจะได้ของเล่นนะ
ไหนยายจะซื้อ Siren Head ให้เพราะอะไร
ถู ถูหวยก่อน
อ่าใช่ถูกหวยก่อน
กุ้ย กุ้ยอยากเอาป๊อปอีสาลายให้เหมือนกัน
ใช่ถูกหวยก่อนนะ ถูกหวยแล้วซื้อให้เลยนะ
ก็อยากได้ ป๊อปอีสาลายเฮ
ครับ ถูกหวยก่อน โอเคไหม
ก็อยากได้ป๊อปอี
พี่กู๊ดบอกหวยหน่อยได้ไหม
ก็อยากได้ยาย
เราต้องทำยังไง ยายต้องทำยังไง
ถูหวย
โอ้ถูกหวย
เออเออ
อืม ทำยังไงยายถึงจะซื้อให้
ถูหวยก็
ถูกหวยก่อนกาชักดิ
โอ้ย
อุ้ย หล่นโซฟา
เสียงดัง ต้องชักเลยเหรอ
ใส่ฐานเองได้ด้วยอ่ะ ค่อยๆใส่ใส่ให้ตรงนะ อุ้ย
ลาปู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  ลาปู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  ลาปูลาปู เกสานะ ลาปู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 
ไหนเก๋ดูซิใส่ถ่านยังไง
ยายยายยาย
ใส่อย่างนี้นี่เอ
ลบ
ง
ยายยายพูดดิ
นี่จรวดพี่กูเสร็จแล้วครับทุกคนดูเลย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูข้างล่างเห็นไหมครับเนี่ยมีเป็นสีส้มๆตรงฐานจรวดมันเป็นเปลวไฟกำลังขึ้นบิน พอกดปุ่มก็จะมีเสียงด้วยนะเมื่อกี้เปิดฟังอยู่ เสียงอย่างดังอ่ะตรงนี้เป็นที่อยู่ของนักบินนั่นเองมา แปะสติกเกอร์แล้วสวยงามมาก อ๋อ จรวดบินใส่ยายเหรอ โอ้โหดังอย่างนั้นเลยนะ จรวดบินไปแล้
ชิว
ว
ตัวเลย
จรวดตกลงมาแล้ว
เฮ้ย ตรงมือแล้ว
บ๊ายบายทุกคนก่อน
บาย
จุ๊บ
แกแกพูดมาตี อีกแล้ว แกไปอยู่วะ หาอะไรกินอยู่วะเมื่อเมื่อเลย
โอ้โห
เก๋พูดอะไร
เก็บพูดกับยายกูพูดกับยายอยู่ ไม่ต้องตอบเลย
คุยด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไม
เก๋พูดแทรกใช่ไหม
ใช่
อยู่บนหลังคาเลยเหรอ
ไม่ต้องพูดกูกูพูดกับยายอยู่ ตอบทำไมฮะ